อยู่ไหนแล้วเจ๊อะ แล้วไปหาหมอตรวจยัง ยี่ห้ากลับไปมาตรวจศิริราชเหรอ
ถึงเวลาหน้าติดมงด้วยเมคอัพแตงโมจุฬาเฮิร์บ
ตอนนี้ ตอนนี้พาอีไปตรวจแล้วยี่หก
เดียวมงลงหน้า จุ๊บเดียวมงลง
ยี่หกรอบตาแล้วอ่ะ
สวยจบแค่ตบจุ๊บ คอสเมติกแตงโมจากจุฬาเฮิร์บ
ไม่รู้จะดูได้เปล่าไม่รู้ดูดิเนี่ย ผมก็ปวดกระโหลกปวดกะลาผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเจ๊ นั่นนี่แล้วผมจะทำยังไง อ่าเนี่ยดูดิทำทำไงจะดู ผมก็ไม่รู้จะทำไงแหละ คุยกับมันทุกอย่างละผมไม่รู้จะคุยกับมันยังไงละ เออ ดูดิ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมมาจัดยาเฉยๆแล้วผมก็กลับ ดูดิ
แล้วเมื่อคืนไปทำเพี้ยอะไร
มึงสาดข้าวกูก่อนเปล่านี่กูพูดไม่รู้เรื่องนะ
แล้ว
มึงสาดข้าวกูก่อนเปล่ามึงสาดข้าวกูก่อนไหม ที่กูทำเนี่ยเพราะมึงสาดข้าวกูก่อนนะ
มึงถูกถูกต้มกับข้าวมึงคุยอะไร
แล้วมึงทำแล้วมึงสาดข้าวกูก่อนทำไมมึงทำกูโมโหทำไมกูทำอะไรมึง
ฮะ
มึงทำอะไรกู
มึงถูกต้มกับข้าวมึงคุยอะไร
กูถามว่ามึงมึงมึงสาดข้าวใส่หัวกูทำไม
มึงชื่อมีโจ๊กกับมีงามมึงคุยอะไร
แล้วมึงสาดข้าวกูทำไม มึงทำกูก่อนเนี่ยกูทำมึงยัง มึงสาดข้าวกูเนี่ยโดนอีโดนกูหน้าห้องน้ำเมียมึงสาดกูก่อนทำกูก่อนไงให้กูกราบมึงไงมึงทำกูเนี่ย
เรื่องนี้
โอ้บ้าไปเลยไป
มึงให้กูกราบมึงเหรอมึงทำกูทุกอย่างก่อนทุกอย่างเนี่ยมึงให้กูกราบมึงไงเพราะมึงทำกูเฮ้ยดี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 ทำกูอีกมึงบ้าเปล่า มึงทำกูก่อนมึงจะมึงจะมาร้องขอว่ากูถือมีดทำไมเอ้าก็มึงทำกูก่อนนะ กูยอมมึงทุกอย่างกูคุยกับมึงดีกูหาไม่เข้ามามึงสัตว์
มึงคู่กูเฮียอะไรปืนในรถอะ
แล้วมึงสาดข้าวกูทำไม
มึงจะคู่จะยิงกูลงคุย มึงคู่จะยิงกูนะ
กูไม่มีหรอกปืนนะแต่ถ้าอยากให้กูมีแล้วกัน
มึงคู่ลงคุยอะไรเราเดินไปทางนี้รถเก๋งทำคุยอะไร
อ่ะก็กูหยิบไปกูจะเอายา
ประตูซ้ายประตูขวาเปิดท้ายรถ
ไป
ไอ้นี่
จะมากไปแล้ว
โอ้กูไม่
เปิดรถเก๋งแทบซ้ายแทบขวาแทบท้าย
อ้าวแล้วกูหยิบอะไรมามีหลักฐานป่ะกูหยิบอะไรมา
ไม่รู้เลย
อ้าวไม่มีหลักฐานก็แต่
ก็บอกมึงจะไปเอาปืน
แต่กูเห็นนะมึงเนี่ยกูเห็นหลักฐานเนี่ยกูเห็นนะอีเจ๊เขาก็เห็นเนี่ยว่ามึงเนี่ยถือเนี่ยเจ๊เขาเห็นอยู่เนี่ย
นี่ทำไมมาหมายอะไรอ่ะคืออะไร
อ่ะแล้วมันคือแล้วกูมีอะไรอ่ะกูมีมือเปล่าอ่ะอ่ะก็คือคำพูดมึงเนี่ยมันขู่กูอยู่เนี่ย
มันเกี่ยวอะไรกับมึงอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวได้ไงมึงถืออยู่เนี้ย
คำพูดเนี่ยมันขู่ มันขู่กูอยู่เนี่ย
ก็มากระถาวอ่ะ
ไม้เท้าส้นตีนอะไรมึงต้องเอาไม้เท้าด้วยเลย
น่ะ มันขู่กูอยู่อ่ะ
มึงแก่แค่ไหน โธ่
กูไม่ได้ปัญญาอ่อนนะกุ้งมึงทำกูก่อนนะมึงสาดกูยืนคุยอยู่ข้างนอกมึงเอาข้าวสาดใส่หัวกูมึงคิดมึงว่าเอาข้าวสาดใส่หัวกูเนี่ยมึงคิดว่าคนอื่นน่ะเขาตบมึงกิ้งไปแล้ว
ก็ตบสิ
อ่ะแล้วมึงทำกูแล้วมึงให้กูอยู่เฉยเหรอ มึงทำกูหลายครั้งนะมึงให้กูอยู่เฉยเลยกูขี่มอไซค์มามึงมึงขวางทางกูแล้วมึงก็ถีบมอไซค์กูอย่างเงี้ยเหรอมึงถีบกูก่อนไหม กูถามว่ามึงทำกูก่อนไหม และทุกและทุกครั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจเข้ามาเลย
ทุกครั้งอ่ะกูมาเนี่ยมึงถือมีดถือตะขอถือมีดถือตะขอเนี่ยกูถืออะไร
ไอ้คนนี้มัน ทีเนี้ย ทีเนี้ยตำรวจมาเอาไปแน่นอนไม่ต้องกลัว
กูถามกูถืออะไร กูบอกกูมาจัดยาให้อีเนี่ยแล้วกูก็ไปเนี่ย มึงเคยมั้งไหมกูบอกกูคุยกับมึงว่าอีเขาไม่สบายเขาจัดยาไม่ถูกเนี่ยต่อหน้าเจ๊เนี่ยมึงเห็นไหมเจ๊อยู่เนี่ยกูคุยกับเจ๊อยู่เนี่ย หลักฐานพยานเนี่ย มึงถ่ายไปเถอะ กูเนี่ยมีพยานหลักฐาน กูไม่ได้ถืออะไรกูมาจัดยากูก็บอกมึงแล้วว่ากูมาทำให้อีกูกูก็ไป มึงจะพานอะไร มึงจะพานทำไม มึงทำได้ปะหรอมึงทำได้มึงก็ทำกูไปแล้ว
เขาไปเลยป้ากูจะ แต่งตัวยังไม่เสร็จอาบน้ำออกมา
เอ้าก็เรียกมึงมึงก็ไปดิ
ก็ไป
โน่กระจกอยู่โน้น
มึงก็ไปดิมึงเกี่ยวกับกูกูไม่ทำอะไรมึงหรอกกูมือเปล่าเนี่ยกูจะทำอะไรมึง อีจุดเดียวเนี่ยมึงเปิดประตูเข้าเข้าออกเนี่ยยุงในบ้านเนี่ยเต็มไปหมดแล้วเนี่ยคืนนี้เขาจะนอนยังไงเนี่ย มึงเปิดมึงเปิดนี่เปิดเรื่องเปิดคาไว้เนี่ย นี่เหรอมึงเรียกว่าไอ้อะ
เปิดเขาคุยเขาเนาะอาบน้ำออกมาเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยยุงมันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยเว้ย เนี่ยมึงดูยุงเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยเนี่ยมึงดูเนี่ยกี่ตัวกี่ตัวเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันมียุงเยอะแยะไปหมดนะเขาจะนอนยังไง โธ่ ปัญญาอ่อนที่หาย นั่งอีกจุดทูบไม่ติดนี่มันทูบไล่ยุงที่ไหนมันทูบธรรมดา ไม่รู้ ลอกตาแล้วไม่รู้เหมือนกันทำไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ผูกคอตายดีกว่า กลัวที่ได้วันนี้
บอกเขาแล้วบอกว่าไปอยู่ที่อื่นไหม
ใหญ่โตเกิน เกิดมาชาติหนึ่ง ไม่ไม่เคยมีความสุขเลย ไม่มีเลย
จัดยาถึงไหนแล้ววะเนี่ย หลังอาหารเช้า อันนี้
พี่แบงค์บ้างไหม
ไม่แน่ใจค่ะ
โอ้
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองดูสักครั้งค่ะ
ยา ยาไอ้นั่น
น้องทำไม่ได้
มีชื่อเพลงแล้ว
ปวดหัวเจ๊
ค่ะสร้างเพลงให้แล้วค่ะ ชื่อเพลงว่าระแวง
เหนื่อย
ระแวง
เจ๊ก็กินยาไปก็ปวดหัวหมอให้ยาขยายหลอดเลือด
แล้วตกลงอาการเจ๊เป็นไง
ไม่รู้จะไปติดตามยังก็ติดตามเขาที่ไอจีอะไรอย่างงี้มี
มันแบบว่ามัน
ค่ะก็มีถ้า
ไหม
มันหายใจหนักๆไง
เป็นครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นเพจ Big Ten Story ค่ะแล้วก็ช่องทางการแสดงลิเกก็ตามเพจของแบงค์สอนได้เลยค่ะ
แต่มันยังไม่ถึงกับเหนื่อยตัวอยู่
ครับผมอ่ะเขาฝากแล้วพี่อั้นมีอะไรจะฝากไหมฮะ
เพลงเกี่ยวกับความรักนะก็ไม่ต้องรักกันให้เต็มร้อยขอแค่รักน้อยๆแต่เต็มใจ
อาหารเช้า อี เนี่ย มันมียาแก้ปวดลดไข้มันมียาไอ้นี่แล้ว
นี่นางเอกลิเกเก็บ
แล้วก็มียาความดันแล้ว อ่ะเฮ้ย
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
เชี่ยความดันความดันแตกมันต้องขึ้นอย่างนี้
ออกมาแล้วค่อยคุยกัน
การคัดเลือกผู้ท้าชิงใครจะได้เข้าไปท้าชิงกับแชมป์ในวันนี้ไป
โอเคครับผม
บอกโบด้วยดูแลตัวเองดีๆนะ
ลุ้นกันเลยครับ
เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้แหละ
เออ ดูแลได้ยังไง ขนาดเนี้ย
ก็ถึงว่าดีใจมันขนาดนั้นน่าจะทำยังไงกัน
เอ่ออีเดี๋ยวฉันจัดยาไว้พรุ่งนี้เช้าเลยนะอันนี้คือเย็นนะ ถ้าเช้ามีไข้อีให้เอาเม็ดสีเหลืองมากินเพิ่มนะเช้าจะไม่ใส่ยาเม็ดสีเหลืองไว้ให้นะ เดี๋ยวจะใส่ถุงนี้ไว้ให้เช้ากินหลังอาหารเช้านะเดี๋ยวใส่ถุงนี้ไว้ให้ ไปพาหมอแก้ไอมาดีขึ้นละ เดี๋ยว
เองก็คอยดูแลโก้มั้งแล้วกัน เวลาเข้าไปก็ระวังตัวด้วยแล้วกัน
เนี่ยมันก็ยืนฟังเนี่ยเจ๊คุยกับมันมาละ
ไม่คุยหรอกมันคุยไม่รู้เรื่องมันร้อนแล้ว
มันไม่ร้อนหรอกมันบอกมันดี
มันจะดีตลอดเลย โอเค
โอเคครับ
จ้า
มาวันที่อะไหรยี่สิบห้าเหรอ
ยี่สิบห้าเย็นกว่าจะไปถึงก็ยี่สิบหกอ่ะ
โอเคครับครับครับ
นั่งรถไฟไปจ้ะ
อ่ะแล้วตกลงตกลงร้านที่นู่นยังเปิดอยู่ปะเจ๊
นะ
ร้านที่หาดใหญ่ยังเปิดอยู่ปะ
เปิดอยู่
ไม่รู้ว่าผมชอบน้ำเงิน
ร้านที่หาดใหญ่ก็ยังเปิด
เออ
หมายความว่าหมายความว่าก็ก็คือเปิดขายอยู่
สีน้ำเงินนะ มาดูว่าห้าท่านนะครับจะเลือกใครมาแข่งกับ
ไม่ได้ ปลายปี
พร้อมแล้วเตรียมตัวครับ
ปีหน้า
เขียวแดงน้ำเงิน
อืม
ชอบเสียงจากตู้สีไหนเลือกตู้สีนั้น
สัญญาก็เปิดไปก่อนเรื่อยๆโอเค
แล้วใครดูอ่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้ลูกสะใภ้อยู่ไงลูกชายที่ยังไม่ได้ย้ายไปยังเป็นอาจารย์
ตู้สีน้ำเงินครับโอเค
อ๋อแล้วย้ายเมื่อไหร่อ่ะ
ย้าย
ต่างคือแบงค์คนเดียวที่เหลือเราอยากให้ลุงน้ำเงินออกมา
ใกล้ๆสิ้นปีอะ
โอเคครับงั้นแค่นี้เจ๊
ตู้สีน้ำเงิน
จ้าดูแลตัวเองด้วยนะเราอะ
ใช่
ทำไมยามันหมดไวจัง
ให้มาน้อย
ไม่ยาวถุงแล้วมันไม่หมดพร้อมกันเลย กินผิดหัว
ชื่อเพลง
นี่นะ
ถ้าเราเว้า
นี่ นี่อันนี้ อันนี้ฉันยาเช้าเช้าฉันจัดไปแล้วนะ ยาเช้าฉันจัดไปแล้วแล้วก็เช้าความดันนี้ให้ใส่ไปเลยปะ ให้ใส่รวมไปเลยปะ
ตอนนี้เพลงนี้ถ้าถามว่าถ้า
เช้าความดัน
จังหวะมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวันนี้ออกมาตรงสวยเลย คือมาโป๊ะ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 เลยลูก
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
กูไม่เคยทำอะไรมึงก่อนเลยนะกุ้งนะ ทุกอย่างเนี่ยมึงทำมึงก่อนทางนั้นเลย มึงทำกูก่อนทางนั้นกูไม่เคยทำอะไรมึงก่อนเลยสักอย่างเดียวมึงคิดให้ดีว่ากูทำอะไรมึงก่อนมั้งกูเคยเข้ามากูเคยถืออาวุธไหมกูถืออาวุธก่อนทางนั้น
ไม่เคยคิดถึงกูสักนิด
กูเนี่ย
ไม่เคยเลย
กูเนี่ยกูก็บอกมึงไปแล้วว่ามึงมึงมึง กูพูดกับมึงทุกอย่างแล้ว
ถึงจะถูก
มึงก็ไม่ฟังกู
รอนานปะ
เช้ามึงกิน
เคยเปลี่ยน เราขอ
สองเม็ดครึ่งใช่ป่ะ
นิสัยที่ตรงต่อเวลาตลอดชีวิตของคุณ
เขาหน้าไม่มาสาย
ไม่ต้องแอร์เอเชีย
อันนั้นเม็ดหนึ่ง
มิติใหม่ของการล้างหน้าใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser
ครึ่งเม็ดอันนี้ครึ่งเม็ด
วิตามินซีในโฟม
อันนี้ครึ่งเม็ด
ทำความสะอาดผิวหมองคล้ำ
ใช่ป่ะ ใส่ถุงถูกไหมเนี่ย
สว่างใสขึ้นทันทีที่ล้างใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser
นี่กูจัด เอง
ฮะ
เดียวจัด
ครึ่งเม็ดหรือเม็ดหนึ่ง
วิ่งเร็วสุดโลก
แล้วอันเนี้ย
แทบทุกอย่าง
ใส่ถุงถูกเม็ดหนึ่งใช่ป่ะ
ต่างกันช่วงเสริมผิวด้วย Enfagrow Gentle
ตอนเย็น
สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี
อ่า
พี เอช พี และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
แล้วอาหารเย็น
เทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบ
เม็ดหนึ่งแล้วมันไขมัน
ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้
ก็ถูกแล้วมันไขมัน
ลอง ใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
เช้ากิน
นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
เช้ากินอะไรบ้างวะเนี่ย เอาครึ่งเม็ดนี่นี่นะ
อยากแค่ทำความ
เช้ากินแค่ครึ่งครึ่งใช่ป่ะ
ผิวด้วย Nivea Acne Care Micellar
นั้น
ด้วยสารสกัดจากแมกโนเลียลดเม็ด
อะไร
ยาเปลี่ยนใหม่
ช่วยลดสาเหตุการเกิดสิวรู้สึกผิวดูใสไกลสิวใน เจ็ด วัน Nivea Is for Skin
ตัวไหนวะ
อีกกว่าพันล้าน playlist ที่เข้าใจคุณ
นี่ไง
Spotify
เดี๋ยวไป
เออหลังอาหารเช้า
จะรักหน้าร้อน
จัดไปแล้ว
ด้วยกันได้
อ๋อจัดแล้วเนี่ยไม่ใช่ เม็ดใหญ่ความดันเม็ดใหญ่อะไรต่างๆเอาครบแล้วนี่เช้า
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว
นี่ยาเช้าใช่ไหม
แชมพูย่อยขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชายใหม่เคลียร์แมน
เช้า เช้าเช้าไว้ไหนนะ อีจะกินสลับกันนะจะกินในแก้วก่อนนะ
ช่วยขจัดรังแค มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค
อีระวังมันไหม้มันไหม้พลาสติกนะอีนะ
แวนเนช
จุดอย่างเงี้ย
ท้าคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม
ไป
ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วงแค่เติมแวนเนจพลังออกซิแอคชั่น
กินเถอะ ใครจะกินก็กินเถอะไอ้กงไอ้เก๋ใครจะมากินก็กิน
ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้
ไอ้เนี่ยไปไหน ไปขายของที่เดียวกันเลย
ดูนี่ ส่วนคราบตกของไหลใช้แค่ผงซักฟอก
ฉันหมดแล้วอะฉันหมดแล้วแต่มันยังไม่เสร็จเพราะว่ามัน
ใช้แวนเนจเพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก
มันขาย ลูกค้ามันเยอะอยู่
พลังออกซิแอคชั่นพังสลายคราบที่ซักออกยากใช้แวนเนจกับผงซักฟอกทุกครั้งแวนเนจให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
มันอะไรขายได้เรื่อยๆของฉันมีน้อย ยานี่ก็อยู่นี้ ยานี่อยู่นี้เหลือกลางวันอย่างเดียว อันนี้ยาเช้าไอ้ในแก้วอยู่ไหนแก้วกินก่อนนะเช้าไปหมดนอนก็ได้
ถึงเวลาหน้าติดมงด้วยเมคอัพแมงโมจุลาเฮิร์บ ตบเดียวมงลงหน้า
มีอะไรกิน
จุ๊บเดียวมงลงปาก
เอาแล้วใช้โป๊
จบ
ใช้โป๊
จบจุ๊บ พัฟและลี่แมงโมจากจุฬาเฮิร์บ
อย่าลืมทูบระวังมันไหม้
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว
เดี๋ยวกูก็เจ็บ
สูตรที่คิดเอง